พาไปไหนก็ได้ที่แบบฝึกยิงอ่ะ
นี่ไงนี่ไงฝึกยิงชั้นดีเลย
อาเขตเนี่ยหมดสงคราม
อันนี้แหละ สวัสดีครับ ไอหัวร่นไอหัวร่น
We will be taking off soon.
<laughs>
Be prepared.
หัวโล้นกันหมด
เฮ้ยว่าไงวะไอหัวร่น
อ้าวโดดใครโดดมันนั่นเนี่ย
อาคารอาคารอาคาร
หมด ไอ้คาสไนวะ
เอออาคารมาร์กเหลือง
กำลังไปเจ้าค่ะ
นี่ไงพักเตยฝึกสไน เหี้ยเอ้ยมาร์กหลังคากูโดนทะลุลงมาข้างล่าง
<laughs> เฮ้ย โอ้โห
เอ้ยใต้โดมเห็นปะ
ไม่ตายวะสองนัดละ เออ ไม่มีใครอยู่หลังคาเหรอ
หนูอยู่หนูชุบได้ได้ มั้ง
ชุบพี่หน่อยชุบพี่หน่อย
อยู่ไหนอะ
เจ้าหันหลังสิเจ้าอ่ะ
ไป เดี๋ยวหนูหาทางเข้าไม่เจอ อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
เร็ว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 พี่จะแห้งแล้ว โดดมาเลย
พี่มีคนมา
ชุบแป๊บเดียว
หลังคา
มีหลังคาเหรอ
ใช่ อาคารเนี่ยตัวหนึ่ง
Marked a location.
กูไปช่วยได้ใช่ไหม
ได้จะระวังหัว
เออ
สวยแล้วก็
มาแล้ว มาแล้ว
มึงระวังฝั่งนู้นอ่ะ
Marked a location.
เออ หนึ่ง โอเค
ตรงเตยเพิ่งลงไปตัวง
หนูไม่ได้ยิงสักกระตัว
เฮ้ยรอนดับหนึ่งอยู่
เออ
จานช่วยด้วยมันเข้าหากูแล้ว
อ้าว แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงกูเห็นละกูเห็นละ เออ เออนี่ไง
สวย
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง โอ้ย
อ้าว
อ้า
หลังเข้าเหรอ
เฮ้ย น็อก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 
มันยิงได้ทุกมุมอ่ะทุกทิศทุกทาง
พี่มาเอาวันนี้มา พี่มาวันนี้
ครบไหน
เฮ้ยเหี้ยหลัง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  โอ้ย
อุ้ย อุ้ยเหี้ยบนหอคอย หอคอยโดมโดมเหล็กอ่ะ เปลี่ยนที่ดีกว่าวะ
ที่สองไอ้เหี้ย
พี่มาร์กหนู พี่เอามาร์กหนูมันมันแบบ มันกวนตีน
อ้าวกูได้ที่ดีๆแล้ว
เฮ้ย เออ อะไรครับเนี่ย
การกูแก้แค้นให้มึงแล้ว
เออ
มึงเห็นทำเลกูปะ
อู้
แป๊บนึง
เตยหลัง เอื้อ
อ้าว
ไม่นะโอ้ยโดนต่อยด้วย
ลง กูลงไงอ่ะ
เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว เออ ไอสัตว์สามตัว โอ้โห โอ้โหไอเหี้ยสามตัว
ครบไม่ถึงด้วย
พี่มาแล้วตลกยิ่งไปเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ย กูว่าแล้วกูลงไปปุ๊บตายปั๊บเลยไอสัตว์สามตัว
อ่า อ่า
ทำอะไรกันครับเนี่ย
พี่หนูไม่โอเคกับสไนด์
มีคนบอกอยากฝึกสไน
เออ
จานกูครบให้ได้นะ
มันตี้เดียวกันมันยิงพร้อมกัน
เฮ้ย ทำไมไม่ตาย
น็อกน็อกน็อก
ชอบมาก
วะ เออ ไอสัตว์เอ้ย
พี่ ขับอ่ะ พี่หนูมาช่วยแล้ว
ขยันจริงๆ ไหนอะมาช่วยแล้วมาเร็วเร็วเร็วมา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 
พี่หนูช่วยพี่
พี่พี่อยากล้างแค้นพี่อยากล้างแค้นมัน พี่หมั่นไส้มากเลยพี่
ไปพี่
น็อกแล้วนี่
เอ้ยเอารัดก็เอาวะ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย มา
จังหวะเนี้ยโนโคบก็ได้
โอ้ยจาน
แหลกกัน
นี่ไง ฮู้ฮู้ เออ ไอ้เหี้ยเต็มหัวเลย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห เตยช่วยพี่ด้วย
เกม ด่าที่อะไรเนี่ย ถามจริง
อืมหายิงกูดีนักเอาแม่งเลย เฮ้ยลน
<laughs> ใคร
อุ้ยไม่ตาย รอดได้ไงเนี่ย
สไนเดียวก็คือสไนบนยังข้ามแบบ
เฮ้ย
ชั่น ยากมาก
กูไปแก้แค้นไอ้โดมเหล็กแล้ว
อ่า
ยิงกู
เอ้ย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 อย่ายิงน้องกูอย่ายิงน้องกูมึงอย่ายิงน้องกูมึงอย่ายิงน้องกู ไอ้เหี้ยเอ้ย
กูแค้นแล้วแก้แค้นแล้วแก้แค้นแล้ว น็อกสองน็อกสอง
กูคลานอยู
ขำอ่ะ
น็อกสาม่น็อกสามน็อกสาม เด็กตัวเดียวหมดตี้อุ้ยเชี่ยโดนลัด
กูแห้งแล้วครับ
เชียเนี่ย
ไอ้พวกเหี้ยเอ้ย
พี่มันอยู่ไหน
ไม่มันมีตัวยิงไกลมาไอ้โดมเหล็กอ่ะ
จบแล้วอ่ะ
แต่ด่านนี้มันไม่มีลูกซอง เอส
We will be taking off soon.
ก็ อ่ะ
Be prepared.
คิด คิดว่าคิดว่าคิดว่ารอบนี้ได้อะไรวะ
แนวโน้มเป็นเอส
ปืนกล
เอ็ม จี
เอฟ จี
เอ อาร์
ดี
ไปไหน
สไนว่ะ
สไนว่ะ
พ่อ
อีกแล้ว พี่ไปไหนอะหนูไปด้วย
ไปโบราณสถาน
โบราณสถานตรงไหน
หลังคาโบสถ์เยอะแน่ๆเดือด
โอ้โห
นั่นไงเกียบเพียบเลย
ไอ้สัตว์เอ้ย
ว้าย
เต็มหัวกูเลย
ใครยิงหลังกู
มันยิงกูแล้วช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย เตยช่วยพี่ด้วย <laughs> จุกจุกกูจุกกูจุกแล้วกูจุกแล้ว เออ
เตรียมตัว พี่ระวังระเบิดหนู
ใครปาระเบิดมาวะ
หนูเองแหละ
อ่าโยกเลย
เฮ้ย
พี่ไม่เห็นได้ยิงเลยอยู่ไหนวะ หนูออกไปหาดีกว่า
โอ้ย
อ่านเอ้ย
โดนล้างแค้นว่ะ
อยู่ใสหมด
อยู่บนหลังคา บนหลังคาข้างบน
เห็นละเฮ้ย
ไป จะตาย
เฮ้ย เฮ้ยหลัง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 กูไปแล้วกูไปแล้ว
มันดูมีความสุขกับโหมดอื่นจังวะ
<laughs> ช่วยกูด้วย เตยช่วยพี่ด้วย
เดี๋ยวพี่แป๊บหนึ่ง หนูกำลัง
เอ้าเชี่ยระเบิด
อ้าวจาน
พี่
<laughs>
กันหน้า
อะไร
หน้ากูเลย
เล่นอะไรของพวกมึงเนี่ย
กูกันเน็ตไปช่วยเนี่ยหวังดีจะจัด
ไอ้สัส
กันหาย ต้องรับผิดชอบ
เฮ้ยไอ้ข้าจัดจานบอกกูสิ นี่กูแก้แค้นให้แล้วจาน
โอ๊ย
จาน ขึ้นมาชุบกูด่วน
พี่ลงใกล้
ไอ้เหี้ย เออ
จานอยู่ไหน
เต้ย
ตายแล้วไม่เป็นไรกูแห้งแล้วกูแห้งแล้ว
แห้งยัง
เอาเอาตามหน่อยตาม
ไอ้ ยิงจันจอนให้กูรู้นะ มันยิงมันยิงหัวใช่ป่ะจอน
เตยเตยซ้ำมันก่อนซ้ำมันก่อนซ้ำมันก่อน
ๆไอ้ไอ้พี่ทำไมดูเลย
เฮ้ยเราโดนแซง
น็อกแล้วน็อกแล้วเตยน็อกแล้ว
หนูตายแล้ว
เอ้าไม่ทันเหรอวะ
พี่อยู่ไหนอะ พี่ช่วยหนูด้วย เฮ้ พี่
เฮ้ย
พี่
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ กูได้ตัวฟรี
พี่พี่จะรัก
จานคอมบนนะ
เดี๋ยวดูให้
มึงช่วยจอนดีกว่าตอนเนี้ย
โคตรขำเลยเหมือนที่อะไรเนี่ย
กู
ไม่ถูก
เฮ้ยมันเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก
เอ้ยกูกูมีวิธีขี้โกงว่ะ กูยิงตัวฟรี เออ
นี่ไง <laughs> ขี้โกงล่วงไปสาม
เออ น้องเตยน้องเตยตรงนี้ไอ้ตรงนี้มันมี
ไม่หนูชุบพี่ก่อน
ฉีดยาให้ฉันตายไปเถอะหมอ นี่เป็นคำขอร้องของคนไข้
เอ้า พี่ลงมาหนูกลัว
เก็บเก็บปืนเก็บไอ้เอดับอ่ะอยู่ข้างหลัง เออใช่เอดับ นั้นน่าเห็นว่าเออ
เอาว่า
นี่แหละน้อง
เอาว่าน้องเตยเอดับว่า
เอดับนี่แหละ
อุ้ย
เอ้ย
เฮ้ยอะไร
โอ้ยวายยิ่งวายเลย
ใครยิงวะ
การทายได้เอดับยัง
ยัง
หนูไม่ให้หรอกหนูไม่คืนด้วย
อี ไอ้มุกไอ้
เอ้าจามึงอยู่บนนั้นเหรอชิบหายเฟี้ยงเนตทิ้งแทบไม่ทัน
เออ กูเนตมันเมื่อกี้ มึงจะเนตกูแล้วเหรอ เจอระวัง
ที่หนึ่งแล้วที่หนึ่งแล้ว
เอ้า พี่
เตยเตยเตยไปไปไปเดี๋ยวพี่ไปช่วย
ดึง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 
เตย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 
โอ้ยคนถือยาดับอะไรวะเนี่ย
ไม่อยากช่วยเลยอยากได้
หนูไม่ให้หรอก
เฮ้ยแม่งเอดับแล้ววะ
มีอีกเปล่า
เอดับ
นี่มีอีกเปล่า
เอ้ยห้าวจังวะ
เออ
ใครแม่งอยู่ใกล้ๆวะ
พี่
นั่น
พี่อยากแพ้
เออ
เออ
ช่วยยิงให้ช่วยยิงให้ เก็บงานให้
ดึงดึงดึง
เอาเอดับหนูหาย
เอ้า
ไม่ใช่อยู่ที่ฉันแล้ว
ไม่ใช่พี่
ฉันไม่เกี่ยว
เฮ้ย เน็ตไปเอาเอดับ
Marked an airdrop.
อ๋อนี่ไง อยู่ไหนหมด อะไรของพี่อ่ะ
ทำไมมันวิ่งไวๆ
กูกูกูมีตัวฟรีกูมีตัวฟรี กูมีตัวยิงฟรีไงกูก็เลยแบบ บอกเลยวิธีวิธีเหี้ยนี่ขี้โกงมากอ่ะ
ข้างกล่อง airdrop เห็นไหมเตย
เห็นพี่
สวย
มันล้าเรา
อ่าอยู่นิ่งๆนะปังอ่าละ <laughs> เดี๋ยวอีกตัวเดียวอีกตัวเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยว
บอกเลยว่า เรียบร้
เฮ้ย
เรียบร้อยจ้า
อย ตีตีครับ กูบอกเลยว่าเอ่อทริคในการเล่นครั้งนี้นี่โกงสัสๆเลย